เหงียนดี๊ด๊าไม่ออกหวังโค่นญี่ปุ่นในเอเชียนเกมรอบรองชนะเลิศ เจอภัยความเหนียวพ่ายญี่ปุ่น หล่นชิงเหรียญทองแดง ในเอเชียนเกมโดนสวนกลับได้1เซตเพราะส่งตัวสำรอง สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน รอบรองชนะเลิศมีโปรแกรม 2 คู่ คู่แรก Vietnam เมื่อเวลา 13:30 น.อันดับ 2 ของกลุ่ม E พบกับญี่ปุ่นแชมป์กลุ่ม F และเวลา 18 น.จีนแชมป์กลุ่ม E พบกับไทย อันดับ 2 ของกลุ่ม F อย่างไรก็ตามก่อนการแข่งขัน สื่อของ Vietnam ได้รายงานข่าวว่า ยอมรับว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ไม่ได้หมายความว่า Vietnam จะไม่มีโอกาสชนะเลย โดยได้ย้อนเกมที่ Vietnam เอาชนะญี่ปุ่นได้ 3-2 เซตในศึก AVC Cup 2012 ในรอบแรกกลุ่ม B วันที่ 12 กันยายน ซึ่งเกมนั้นเหงียน ทีงอกฮวาและ ฟามทิคิมฮู 2 บอลเร็ว Vietnam โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่ปัจจุบันในระยะเวลาเพียง1เดือน Vietnam เอาชนะเกาหลีใต้ได้2ครั้ง พร้อมกับปาฏิหาริย์อื่นๆ อีกมากมายในปีนี้ที่มีความแข็งแกร่งและมั่นใจ ก่อนที่จะพบกับญี่ปุ่น ซึ่งล่าสุดผลการแข่งขันปรากฏว่าญี่ปุ่นทีมอันดับ 9 ของโลกเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าสามารถเอาชนะ Vietnam อันดับที่ 39 ของโลกไปแบบสุดมัน 3-1 เซต ส่งผลให้ญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสำเร็จ โดยเซตแรกทั้งสองทีมเปิดเกมมาได้ดีมากสมราคา ต่างฝ่ายต่างผลัดกันทำแต้ม ไล่บีไปจนถึงดิว สุดท้ายญี่ปุ่นสติดีกว่าปิดเซตไปได้ก่อนอย่างสวยๆ 26-24 เซตที่ 2 ทีมสาว Vietnam ออกตัวได้เหนือกว่า 6-3 แต่ญี่ปุ่นก็ไล่มาหลายแต้มจนแซงไป 6-7 จากนั้นต่างฝ่ายต่างพยายามไซด์เอาท์จนกระทั่งเข้าท้ายเซตญี่ปุ่น จบเกมได้ดีกว่า รวบเซตนี้ไปอีก 25-21 ต่อมาเซตที่ 3 แฟนๆอาเซียนได้เฮกัน ท้ายเซต Vietnam มาเหนือกว่า ขึ้นแมตช์พอยต์ก่อน 24-22 ก่อนที่ทานทิทานทุยตบหัวเสาปิดเซตไป 25-23 ไล่มาได้1เซต ทว่าเซต 4 ต้านไม่ไหวญี่ปุ่นชนะไป 25-16 จบเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Vietnam แพ้ญี่ปุ่น 1-3 เซต 24-26 21-25 25-23 และ 16-25 ส่งผลให้สาวญี่ปุ่นเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2006 ส่วน Vietnam หล่นไปชิงเหรียญทองแดง ซึ่งจะต้องพบกับผู้แพ้คู่ไทยกับจีน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ญี่ปุ่นเขาส่งสำรอง ลงมาเล่นกับ Vietnam จึงทำให้ Vietnam เก็บแต้มได้ พอเซตที่ 4 ญี่ปุ่นส่งตัวจริงลงมาทำให้แต้มขาดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เซต 3 ญี่ปุ่นเขาไม่จัดเต็มนะคะ เซต 4 เป็นไงล่ะ แต่กับไทยนี่จัดเต็มกันตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขาดหลายคนมากนี่ชุดบีล้วนๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแหกตาดูด้วยนะ กรรมการโกงให้แล้ว2แต้ม จริงๆ challenge ก็ได้นะ แต่ญี่ปุ่นไม่ขอรู้ทั้งรู้กรรมการตาถั่ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้ามองอีกทีวันนี้ญี่ปุ่น rotation ตัวชุด BC ลงมาเยอะ Vietnam เลยได้เซตแต่อีกมุม Vietnam ก็เล่นดีขึ้นมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ได้เซตจากญี่ปุ่น1เซตแต่ไทยแพ้ญี่ปุ่นแบบไม่ได้สักเซตทั้งที่ไทยเหนือกว่า Vietnam ตั้งเยอะเอ๊ะหรือว่าจะเป็นแผนของโค้ชจริงๆ ที่ให้ญี่ปุ่นชนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดี๋ยวรอชิงที่ 3 กับไทยแพ้ไทยเดี๋ยวก็อ้างว่าได้เซตญี่ปุ่นมาตั้ง1เซตไทยก็ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอไทยหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันให้หายสงสัย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยล้มจีนเข้าชิงแก้มือญี่ปุ่นรับเหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยเราจะภาพโปแลนด์ก็เคยคว่ำมาแล้วเอาแน่ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็ญี่ปุ่นเอาตัวสำรองลงพอได้คุยหน่อยก็ว่าไทยเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงเงียนได้ก็ไม่ชนะ แพ้จะแพ้แถมได้เล่นกับตัวสำรองอีก ได้เซตจากตัวสำรอง พอเจอตัวจริงเข้าไป หงายท้องเลย หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เกมนี้ขัดใจคนทั้งประเทศแพ้ญี่ปุ่นแบบน่าเสียดายแฟนๆวิจารณ์ยับผลวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ญี่ปุ่น เพราะแผนเปลี่ยนตัว ควันหลงวอลเลย์บอลไทยแพ้ญี่ปุ่นต้องไปเจอจีนในรอบรองชนะเลิศ โดยแฟนๆลูกยาง โทษการแก้เกมปลายเซตพลาดทำผลไม่เป็นดังหวัง โดยผลการแข่งขันนัดสุดท้ายในรอบ 8 ทีมเอเชียนเกม 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดีกรีแชมป์เอเชีย พบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น แม้ว่าทั้งสองจะเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้ว แต่ก็จัดเต็มถึงที่สุดเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มไขว้ไปเจอกับ Vietnam งานง่ายกว่าเจอจีน ในต้นเซตแรกนักตบลูกยางสาวไทยมาดีมาก เพียวอัชรพร เสิร์ฟเอส 2 ลูกติด จนญี่ปุ่นตั้งกระบวนท่าไม่ทัน นำยาวๆ 12-6 รูปเกมของเราเป็นต่ำ กระทั่งเข้าช่วงท้ายเกม เหมือนช็อตไปเสียดื้อๆสาวญี่ปุ่นไล่ทุบมาจนเสมอ 23-23 แล้วแซงเข้าป้ายปาดเซตแรกไปอย่างเหลือเชื่อ 2025 ต่อมาเซตที่ 2 ทีมชาติไทย ฟอร์มยังไม่กลับมา ถูกญี่ปุ่นฉีกนำไปยาวๆ ปัจจัยหลักคือเซตนี้ญี่ปุ่นยืนโซนรับดีมาก เกมบล็อกเซฟได้แทบทุกลูก แล้วทำเกมโต้กลับได้ผลแทบทุกครั้ง เก็บเซต 2 ไปแบบไม่ยากเย็น 25-19 ต่อมาเซตที่ 3 น่าเสียดายมากๆ มีความหวังคิดว่าไทยจะพลิกกลับมาชนะเซตนี้ได้ เพราะนำมาตลอดกระทั่งหนังม้วนเดิม ฉายซ้ำเป็น 21 เท่า ญี่ปุ่นเสิร์ฟโหด ไทยรับบอลแรกแหก 2 ลูกติด จนญี่ปุ่นทำ counter attack ออกนำไป 23-21 แล้วแซงขึ้น set point ก่อนเป็น 21-24 แม้ว่าวิภาวีจะพยายามตีไล่มาก็ไม่ทัน จบเกมที่ 23-25 ผลการแข่งขันนัดนี้ญี่ปุ่นชนะไทย ทำให้เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ไปเจอ Vietnam ในรอบรองชนะเลิศ เขี่ยไทย ไปเจอจีนเจ้าภาพชุดใหญ่ ซึ่งงานหินกว่ามาก ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ยังมีควันหลงที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเดือด โดยเฉพาะการเปลี่ยนตัวของโค้ชที่แฟนๆมองว่าไทยกำลังนำญี่ปุ่นในช่วงปลายเซต แต่การเปลี่ยนตัวครั้งเดียวทำให้พลิกกลับมาแพ้ ถือเป็นความเสียหายอย่างรุนแรง เพราะการได้1เซตอาจเปลี่ยนรูปเกมเป็นอีกแบบได้เลย และความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ควรจะโทษนักกีฬา อยากจะให้โทษโค้ชมากกว่าโดยในสังคมออนไลน์เช่น Twitter Facebook และพันทิปต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงผลงานในนัดนี้ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นการวิจารณ์เรื่องของการเปลี่ยนตัวของโค้ชที่ในบางครั้งเปลี่ยนแล้วรูปเกมไม่ดีขึ้น แม้แต่การเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเซตที่ทีมกำลังนำทำโมเมนตัมเปลี่ยนจนญี่ปุ่นตีเสมอและแซงไปได้สำเร็จ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากคอมเมนต์แรกบอกว่า ทุกรายการทุกแมตช์ที่ลงแข่ง เล่นกันไหลลื่น แต้มสำคัญสำคัญชอบเปลี่ยนตัวตลอดจนโดนปาดและแพ้ตลอดตลอด ไปวัดกับจีนถ้าแพ้จีน ไปชิงที่ 3 กับ Vietnam งานนี้งานเข้า ถ้าเกิดแพ้ Vietnam ไม่อยากจะคิดเลย แต่ที่แข่งมาไม่เคยแพ้แต่สักวันอะไรก็เกิดขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต้มเรากำลังไหลแต่เปลี่ยนหน้า 3 ไม่น่าเปลี่ยนเนาะแต่ก็ให้กำลังใจอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมไม่ได้จะว่าโค้ชนะครับ แต่สงสัยนิดนึงจะเปลี่ยนพรพันธ์ออกทำไม ในเมื่อสิริมาเล่นไม่ได้ แล้วจะเปลี่ยนหน้า 3 ทำไม เปลี่ยนแล้วแพ้ทุกที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แก้เกมแบบนี้ตลอดทีมอื่นเขาจับทางได้หมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งงเช่นกัน ขนาดเราไม่ใช่โค้ชเรายังไม่คิดเปลี่ยน เพราะเด็กๆกำลังทำแต้มได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงครับ เปลี่ยนตัวตอนสำคัญทุกทีเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งงมากเอาตัวเต็ง ตัวทำคะแนนออกทำไม คะแนนนำห่างมากช่วงกลางเซตก็ยังพอไล่ทันนี่ปลายเซตและเป็นเซตตัดสินด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แผนหน้า3น่ะมันใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อคุณภาพของตัวเซตไม่แตกต่างกันมากนัก ถ้าคุณภาพแตกต่างกันแบบฟ้ากับเหว มันก็ได้แบบนี้ละค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคัดโอลิมปิกทีมชาติไทย ต้องเรียกนุสราเข้ามาช่วยทีม เพราะว่าแม้ว่านุสราจะไม่ได้ลงไปในสนาม แต่นุสราเขาสามารถช่วยในเรื่องอื่นๆได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพรพันธ์เหนื่อยจนจะขาดใจแล้วครับ ไม่ได้สังเกตอาการนางเลยหรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงเกมกำลังเดินดีๆชอบเปลี่ยนตัว เวลาและแต้มสำคัญตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ช่วงท้ายเกมของเซตที่ 3 ไทยกำลังทำแต้มแบบ 21-21 โค้ชเปลี่ยนตัวผู้รับบอลตีบอลทำคะแนนดี มีความแน่นอนออกอย่างเพียวบีมชมพู่ แต่เอาคนอื่นเข้ามาแทน ส่งผู้เล่นแบบนี้ช่วงท้ายเกมช่างทำได้สิ้นคิดมาก จนแต้มตามมาที่ 21-23 ถึงเอาเพียวบีมชมพู่แนนสุดท้ายพ่ายไป 23-25 จบ 3 เซตรวดเจอจีนไม่น่าจะรอดนะถ้าเป็นแบบนี้อยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกคนที่คอมเมนต์มาเป็นแนวทางเดียวกันหมดสรุปว่าโค้ชมีส่วนทำให้ไทยแพ้ 3-0 คิดว่าผู้ชมทางบ้านทุกคนคงคิดไปในทิศทางเดียวกันเป็นส่วนมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เปลี่ยนหลายเกมแล้วเสียคะแนนแล้วก็แพ้ไปหลายครั้งด้วย ยังคิดกันไม่ออกอีกหรอครับ หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ